ต้องเลวร้ายเบอร์ไหนถึงทำได้ขนาดนี้ พี่น้องต้องเข้าใจนะครับ คำว่าราชทินนามัยสมาคมในพระบรมราชูปถัมภ์ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสถาบันของไทย ไอ้พวกสนามม้าพวกนี้มันก็แค่ไปเช่าสถานที่ของสำนักทรัพย์สิน ซึ่งตอนนี้ท่านไม่ได้ให้เช่าแล้ว ท่านเอาไปทำสวนสาธารณะให้ประชาชนแล้ว เพราะฉะนั้นหากมีใครจะใช้ราชทินนามัย เพื่อเอาชื่อนี้ไปทำบ่อนการพนัน ทำคาสิโน ทำ entertainment complex ต้องเรียนให้พี่น้องคนไทยทุกคนได้เข้าใจ ว่าไม่เกี่ยวอะไรกับสถาบัน และที่สำคัญ คนที่วางแผนเรื่องนี้เลือกใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า Royal Siam Haven ชื่อนี้มีเจตนาที่จะให้เกี่ยวพันกับสถาบันอย่างชัดเจน เดาได้ไม่ยากครับ ว่าคนวางแผนเรื่องนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้โครงการผ่านไปได้ง่าย ๆ อ่านว่าคนไทยจะไม่ขัดขวางไม่ต่อต้านไว้ ถ้าโครงการแรกผ่านไปได้ โครงการต่อๆไปก็ไม่มีปัญหา ต้องเรียนพี่น้องว่านี่คือเจตนาที่ชั่วร้ายที่ใช้สถาบันเป็นเครื่องมือ โครงการที่ไม่ดี โครงการที่เป็นอบายมุขมอมเมาคนไทยเนี่ย มันสมควรไหมที่จะใช้ชื่อท่านไปแปดเปื้อน หรือว่าเขามีวัตถุประสงค์สำคัญที่จะทำลายสถาบันของเราด้วย และสิ่งที่คนไทยต้องรู้ว่ามันน่าเจ็บใจแค่ไหน ก็คือโครงการคาสิโนพวกนี้มีการประเมินเอาไว้ว่านักการเมืองใหญ่ที่ชักใยอยู่เบื้องหลัง จะได้สิทธิสัมปทานยาวนานถึง 30 ปี และมีสัญญาแบ่งผลประโยชน์ให้ประเทศไทย ปีละ 1,000 ล้าน ทั้งที่มีการประมาณการว่าคาสิโนแต่ละที่จะมีผลกำไรปีละหลายแสนล้าน พี่น้องคิดดูสิว่ามันเลวร้ายขนาดไหน แอบอ้างใช้ชื่อสถาบัน แล้วยังทำลายท่าน แล้วยังฉกฉวยประโยชน์ให้ตัวเองมากมาย ส่วนคนไทยได้แค่เศษสตังค์ แถมยังเอาอบายมุขเอาสิ่งต่างๆ ที่ชั่วร้ายมามอมเมาคนไทย ไม่รู้ว่าหัวใจเขาทำด้วยอะไร ไม่รู้ว่าประเทศนี้ทำเวรทำกรรมอะไรไว้ นรกถึงได้ส่งคนพรรค์นี้มาย่ำยีแต่พวกเรา มันน่าเศร้าใจเหลือเกิน